คดีพลิกแม่แท้ๆน้องสายฟ้าวัย6 ขวบรับสารภาพลงมือทำร้ายลูกชายตัวเอง เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สะเทือนใจคนในสังคมไทยอย่างมากนะคะกับกรณีแม่แท้ๆของน้องสายฟ้าวัย6 ขวบค่ะยอมรับสารภาพว่าเป็นคนลงมือทำร้ายลูกชายของตัวเองเพราะโมโหที่ลูกอุจจาระภายในรถจึงเอาไม้แขวนเสื้อตีจนหัก พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยหลังจากที่มาติดตามคดีที่น้องสายฟ้าเสียชีวิตภายในรถที่จอดอยู่ริมถนนภายในชุมชนแหลมทองหลางอำเภอแหลมงอบจังหวัดตราด เบื้องต้นนายปัญญาชัยเชียงเอมอายุ 43 ปีพ่อเลี้ยงของน้องสายฟ้าสารภาพว่าเป็นคนทำร้ายเด็กเองแต่คำให้การมีบางอย่างที่น่าสงสัยตำรวจจึงดำเนินการหาหลักฐานเพิ่มกระทั่งนางสาวนรินทร์รัตน์ถนอมวงศ์แม่แท้ๆของน้องสายฟ้ารับสารภาพว่าเป็นคนลงมือทำร้ายลูกชายตัวเองพลตำรวจโทสุรเชษฐ์กล่าวด้วยว่าจากการสอบปากคำนางสาวนรินทร์รัตน์รับสารภาพว่าโมโหที่น้องสายฟ้าอุจจาระภายในรถที่เกิดเหตุจึงใช้ไม้แขวนเสื้อที่ทำมาจากไม้ตีเข้าที่ศีรษะและตามร่างกายจนไม้แขวนเสื้อหัก ภายหลังมาพบว่าลูกชายคือน้องสายฟ้าเสียชีวิต แต่ที่ไม่แจ้งตำรวจเพราะกลัวว่าจะไม่มีใครดูแลลูกสาวอีกคนวัย 11 เดือน